เพื่อนครับวันนี้เราเจอ บุ้งนะครับ ชนิดหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจว่า เป็นบุ้งชนิดไหนนะครับบางท่านบอกว่าเป็น โคลนบุ้งนะฮะก็ ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับสีสันสวยงามนะครับ มีแดงคาดเหลืองนะฮะแล้วก็มี สีดำนะครับ มีจุดๆตรงหลังนะครับคล้ายๆเป็นตกแต่งไปด้วย ดวงไฟหรือว่าเป็นคล้ายๆนะครับถ้าเป็นรถก็เหมือนติดตั้งไฟไว้นะ นี่ฮะ เลนโฟกัสไม่ได้นะไกลนิดนึงนะครับก็ ขึ้นอยู่แถวนี้นะครับเยอะมาก นี่นะครับ นี่ตัวหนึ่งนะครับ ครับแทบจะทุกใบเลยก็ว่าได้นะครับ นะฮะแบ่งหมดแล้วนะครับต้นไม้ นี่ครับซ่อนอยู่ใต้ใบก็มี ครับสีสันสวยงามมากเลยนะครับ เหมือนกับ โดนจิตรกรนะครับระบายไว้เลยนะฮะ เห็นสวยเลยนะครับสีเหลืองนะครับ เหลืองสดนะฮะสีแดงสดเลยนะครับ มาให้ดูนะครับว่า มีหลายตัวมากนะครับ อ่านี่ละ นี่นะฮะ ทำไมกล้องอ๋อโฟกัสได้แล้วนะครับ ครับนี่นะฮะโอ้โหนี่ ไม่แน่ใจว่าจะคันหรือเปล่านะครับ ขนไม่มีนะฮะขนมี เป็นขนอ่อนเล็กๆนิดเดียวนะครับ ครับ ชัดเลยนะฮะ นี่เป็นด้านหน้านะครับ อืมกล้องไม่ค่อย ดีเท่าไหร่นะครับผมใช้มือถือถ่ายนะครับ นี่ฮะ ข้างบนก็มีนะครับ เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับก็ ท่านใดทราบนะครับเม้นมาบอกด้วยนะครับ ว่าเป็นบุ้งชนิดไหนนะครับ นะฮะไม่ทราบจริงๆนะครับแต่มันขึ้นกินบนต้นนี้นะครับเต็มเลย นะครับทั้งต้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น ผีเสื้อ หนอนผีเสื้อชนิดนี้หรือเปล่านะครับ นะฮะผมเห็นอยู่ตรงนี้สองตัวนะครับ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับก็ไม่ทราบจริงๆนะฮะ ถ้า ท่านใดทราบนะครับช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะฮะ มีแทบทุกใบจริงนะครับเยอะๆ ครับ นี่ ตัวนี้ตัวนี้รู้สึกว่า ไม่ทราบเป็นอะไรนะครับมี เหมือน น้ำหนองนะครับไหลออกมานะครับ นะเลือดหรือน้ำหนองครับ นะครับ สีเข้มเลยนะฮะ นี่ครับตรงนี้เยอะนะครับเพื่อนๆกระจุกเลยนะฮะ นี่นะฮะ นะครับกัดกินใบจนแหว่งหมดแล้วนะฮะ นะครับ อีกไม่นานโกรนแน่นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับเนี่ย เป็นขี้ของเขานะครับ กินเสร็จก็ถ่ายไว้นะครับนี่ เม็ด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 เต็มเลยนะครับ เม็ดสีดำนะฮะ ครับก็ไงใครทราบนะครับ หรือว่าใครเคยเจอบ้างนะครับชนิดนี้ เม้นมาบอกด้วยนะครับ